ไม่มีไม่เราเอา
วันนี้นะครับก็เพื่อนๆนะครับมาชมนะครับบรรยากาศการเลี้ยงนะฮะเลี้ยงฉลอง ถึงเป้า JN Rich นะฮะของคุณเสี่ยคิมนะฮะอันนี้ก็เสี่ยคิมเขาก็เลี้ยงเพื่อนๆนะครับตามสัญญานะครับคิมเขาจะทำตามสัญญานะฮะอาจจะเป็นไก่ฮะไก่ KFC ฮะ
แป้งหนานุ่ม
กันนะครับโอ้โหอันนี้เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะท่านผู้ชม
ก็เยอะอยู่นะ
โอ้โหไก่เยอะจริงๆ
ชุดนี้
9จาก700กว่าบาทมันก็เหลือ699
แล้วก็พิซซ่า
373กับ699
สั่งผ่าน call center ของเขาเองเหรอ หรือว่าใช้ผ่าน
สั่งผ่านไลน์แมนมันมีส่วนลด
อ๋อ
ประมาณ1,072 บาท
อุ้ยสิวสิว
JN Rich JN Rich JN Rich
อันนี้ เฟรนช์ฟราย
เป็นอ๋อนึกว่าแมคโดนัลล์โอ้เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับท่านผู้ชม
อะไรไม่รู้เนี่ย
กินยัง เรามากินได้แล้วป่ะ
อิตาดากิมัสกัน โคสลอเหรอ
อ๋อนักเก็ต
อ๋อ ต้องขอขอบคุณเสี่ยคิมนะครับแล้วก็ขอบคุณ
นักเก็ต
JN Rich นะฮะ มีไก่เผ็ดหรือเปล่า <laughs> อ่ะกินกันเถอะทุกคน
กินเลยกินเลยเดี๋ยวไม่ร้อน
กินกันเถอะ
เดี๋ยวน้ำแข็ง
น้ำแข็งก็ซื้ออะไรเถอะ เดี๋ยวสั่ง
คุยได้คุยได้ <laughs> กินของเขาไปแล้วเราต้องเป็น downline เขาไหมเราไปต้องเป็นดาว <laughs>
เปิดฝา
มาแล้วน้ำแข็งแก้วละ3 บาท <laughs> โอ้เต้นี่หน้าเด็กเด็ก ไก่วิงแซบก็มานะครับ
จะสั่ง
14 ชิ้นนะครับไก่ ไก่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  เนี่ยก็จะกินโชว์กันนะครับกินโชว์เพื่อนๆนะฮะ
เพราะอะไร
อ๋อ JN List นะฮะ <laughs> JN List เท่านั้นที่จะตอบโจทย์ของผู้พระคุณนะครับ ได้กินพิซซ่าและกินไก่นะครับต้องขอขอบคุณเสี่ยคิมนะฮะอย่าลืมไปสมัคร downline ที่เสี่ยคิมนะฮะไม่แท็กนะไม่แท็ก <laughs> น้ำตาจีไหลครับน้ำตาจีไหล พิซซ่าแสนอร่อย จาก KFC และ The Pizza Company โชว์คุณโชว์ ลืมเอาไม้มา อร่อยจริงๆเลยเสี่ยคิม ไม่แท็กนะไม่แท็ก กำลังร้อนๆเลย จะขาดขอบชีส จะได้อยู่ครบนะ จะได้แฮทเอ็มจังเลยไม่ยอมมา ลองสัมภาษณ์พี่โน้ตครับว่าตอนนี้อยากสมัครเป็น downline พี่คิมหรือยังฮะ
ของจริงครับของจริงแค่นี้ของจริง
<laughs> โอเค ไม่ได้โมนะไม่ได้โมนะเนี่ย
อืม
เจอเรื่องของจริง
อืม ซึ่งไม่รู้ว่าเงินหมุนกันจริงๆนะมันหลักแบบหลักร้อยล้านหรือพันล้านน่าจะเป็นร้อยนะ
อาจจะถึง100 ล้านก็ได้นะ
มันต้องพอเนาะ
ขนาดแค่วงที่เรารู้จักมันเป็นแบบเป็นแสนๆน่ะ
เป็นล้านเป็นล้านแล้วมั้ง
ผมว่ามันน่าจะ ถ้ามันขยายไปทุกประเทศได้มันน่าจะได้เงินเยอะนะ
อืม
ถ้าเข้าไปถึงกินได้น่าจะได้เป็นหลายล้านอยู่นะ
แต่มันจะมีปัญหาไงถ้าเกิดมันมีปัญหามาแล้วก็ในบริษัทมันไม่ได้ใช่ปะ เราห้ามชวน
บริษัทเราไม่ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ห้ามชวน
ผิดกฎนะ
เขาบอกว่าห้ามชวนด้วยเหรอ
ห้ามชวนเล่นแชร์
อ๋อ
มีกฎอยู่มีกฎ
อันนี้เรียกว่าแชร์ไหม
บริษัทอยู่ ก็แล้วแต่จะตีความนะ
หุ้น
หรือว่าจะตีความเป็นหุ้น
อืม เป็นคลิปปั่นคลิป
อิ่มอร่อยด้วย JN Rich
อืม
ใครมาใครมา เห็นเอ็มบอกว่าให้แบ่งให้แฟนเอ็มด้วยแฟนเอ็มมาปะเนี่ย
ใครนะ
ไม่มากินได้เลย
<laughs> อ่านในไลน์ใช่ไหมหรือ เราจะตามเขายังไงเนี่ย
ใคร
ก็บอกแฟนบอกเอ็มว่าให้แฟนมากินได้เลย
อ๋อ
มันถ่ายลงไลน์เหรอบอกให้มากินตรงนี้เหรอ
เออบอกเอ็มก็ได้แต่เมื่อกี้เต้ลงมาไปแล้วรูปหนึ่ง